ตึงๆไว้นะครับคุณคุณครับเอาตึงครับ นะครับ
โอ้
โอ้โหดูครับทุกคน
น้ำไต่บนเชือกนะครับ
ดูครับโอ้โหน่าทึ่งแค่ไหนอ่ะบ้านน้องๆบ้านน้องๆมีไหมอ่ะแบบนี้ถ้าไม่มีกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ
สุดยอดไปเลย
ครับ
ผมมีเสียง ละ สามสี่
สวัสดีครับวันนี้พวกผมจะมาทำ
ซ้าย
ไซโชว์ สวัสดีครับผมหยงอภินำโชค
สวัสดีครับผมฟิวพุทธิพงศ์ วันนี้คุณหยงจะมาทำไซโชว์เรื่องอะไรเหรอครับ
เรื่องน้ำไต่เชือกครับผม
โอ้ ขั้นตอนมีอย่างไรบ้างครับ
นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนำเชือกกับเทปนะครับ
เชือกนะครับ
<laughs> นำเชือกกับเทปกาวนะครับ ขอโทษครับผมผมบอกไม่ค่อยท่อง เออครับคุณฟิวครับแกผมนะครับ ครับ
เทปนะครับ
แกะออกมาครับหน่อยเดียวครับ ขออนุญาตครับ นะครับเอาติดกับเชือกเลยครับคุณฟิว มันไม่ติดกับแก้วเหรอ ครับมันไม่ติดกับแก้ว
จับเอาเลยครับ
ขอเชิญครับเอาแก้วมาให้หน่อยนะครับผม
ได้นี่แหละครับ
ไม่ครับแก้วข้างหลัง ขออนุญาตนะครับคุณครู ขอบคุณครับครับ นะครับ
นี่นะครับเทน้ำใส่ในแก้วนะครับ
คุณฟิวครับแกะเทปให้หน่อยครับผม เทปเทปกาวครับ
นี่ครับใช้เทปติดกับเชือกแล้วติดกับแก้วนะครับ
ครับผม
นี่นะครับก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
นะครับผมแบบนี้นะครับนะครับให้คุณฟิวครับจับตึงเชือกไว้นะครับจับแล้ว
ขั้นตอนต่อไปนะครับ
แบบนี้ จับนี้ครับนี่ครับเอาไว้ห้องนะครับเอาไว้ห้องนะ
เอาไว้รองไม่ใช่เอาไว้หอง
เอาไว้รอง เอาไว้รองนะครับผม นะตึงไว้ครับ ตึงๆไว้นะครับคุณคุณฟิวครับความตึงครับ นะครับ
โอ้
โอ้โหดูครับทุกคน
น้ำไต่บนเชือกนะครับ
ดูครับโอ้โห น่าทึ่งแค่ไหนอ่ะบ้านน้องๆบ้านน้องๆมีไหมอ่ะแบบนี้ถ้าไม่มีกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ
สุดยอดไปเลย
นะครับดูครับ
แรง
อะไรปุ๊บ คุณฟิวครับคุณอย่าหัวเราะดิครับ นี่ครับผม การทดลองการทดลองของเราครับก็สำเร็จไปด้วยดีนะครับผม
ครับต่อไปเราก็จะเชิญผู้กล้าเข้ามาทำกิจกรรมการทดลองของกับพวกเราด้วยนะครับขอเชิญผู้กล้าสองคนครับ
ขอเชิญครับ
เอ่อ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรเวชแซ่ลีครับ
สวัสดีครับผมนายปฏิพัฒน์ ซีโมครับ
ครับนะครับ
ครับผม
นี่ครับ การทดลองของเรานะครับ ให้คนหนึ่งครับถือไว้ก่อนครับคุณบรเวศ แล้วก็ให้คุณปฏิพัฒน์นะครับจับที่ตรงนี้ไว้ก่อนครับ
ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับจับที่ตรงเตียง นะครับจับไว้ครับแล้วก็คุณตึงๆหน่อยครับทำ
โอเคครับ
ได้ครับได้
ตึงๆหน่อยครับ
โอเคนะครับ
นะครับคุณปฏิพัฒน์ลองเลยนะครับผม
ค่อยๆเทนะครับอย่าให้
ครับค่อยๆทีนะครับผม
ยกสูงๆก็ได้
อ่ะยังให้จับอยู่ไหมครับอ่ะอย่างนี้เหรอครับ
ครับครับครับทำยังไงก็ทำครับให้มันแรง
มันไม่ถนัดครับ
ครับ
ใส่เลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค่อยๆเทได้ไหมครับ
ค่อยๆทีครับ
โอ้
โอ้ดูนะดูนะครับทุกคน
เทหมดไหมครับ
หมดครับหมดนะครับผม ค่อยที
อุ้ยมันเหี่ยครับ
คุณก็ค่อยๆเทนะครับ
โอ้ยอุ้ย อ๋อต้องเบาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เทเลยไม่ง่ายกว่าครับ อุ้ยอุ้ย ครับครับครับ
หมดแล้วครับ
โอเคแค่นี้ครับ
ขอบคุณผู้กล้าที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมการทดลองกับพวกเรานะครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ
โห คุณหยง
ครับผม
น้ำสามารถไต่เชือกได้ยังไงเหรอครับ
นะครับน้ำที่เกิด การทดลองนี้ครับเกิดจาก แรง แรงตึงผิวนะครับคือ แรงดึงดูดของโมเลกุล แรงดึงดูดของโมเลกุล ของผิวสัมผัส ซึ่งมีอยู่สองชนิดนะครับได้แก่ หนึ่ง แรงเชื่อมแน่นคือแรงดึงดูดของโมเลกุลชนิดเดียวกัน สอง แรงยึดติดคือแรงดึงดูด ของโมเลกุลชนิดที่ต่างกันครับเราจะนำสอง แรงดึงดูดนี้นะครับ มา <laughs> เราเราจะนำสอง สองแรงดึงดูดนี้นะครับ เพื่อมาทำการทดลองนี้ครับ ครับผม
อ๋อแล้ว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 ระหว่างเชือกกับน้ำนี่เป็นแรงประเภทไหน
อ๋อ
ต่างชนิดกันหรือเหมือนกันแรงระหว่างเชือกดึงกับน้ำ ต่างชนิดกันใช่ไหมเขาเรียกว่าแรงอะไร
ครับผม แรง แรงยึดติดครับ
เออแรงยึดติดแต่ถ้าเป็นน้ำกับน้ำที่มันมันมันดึงน้ำกันมาโมเลกุลของน้ำปั๊บดึงโมเลกุลของน้ำให้ไหลลงมาเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นแรงนะครับ
ครับผม แรงเชื่อมแน่น
อ่าแรงเชื่อมแน่นมันจะมันจะยึดกันไว้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเป็นน้ำกับเชือกมันก็จะเป็นแรงยึดติดก็จะไหลลงมาอ่ามันจะใช้แรงสองแรงนี้
ครับผม
ไหลมาร่วมกัน
ครับ แล้วการทดลองของคุณฟิลล่ะครับเป็นการทดลองอะไรครับผม
ครับวันนี้ผมก็จะมาทำการทดลองน้ำแข็งเต้นระบำครับ ขอเตรียมสถานที่แป๊บนึงนะครับ วัสดุอุปกรณ์ครับหนึ่งบีเกอร์ครับ
นี่ครับผม
สองน้ำมันครับ
นี่ครับผมเดี๋ยวครับ
และสามน้ำแข็งครับ
เนี่ยครับผมน้ำแข็งครับ
ครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับรบกวนคุณหยงเทน้ำมันใส่บีเกอร์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมได้ครับ
เยอะครับ พอ อีก
โอ้
พอแล้วพอแล้ว
ทำไมคุณฟิวเทเยอะจังครับช่วงนี้น้ำมันมันแพงนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมยืมของแม่มา ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่น้ำแข็งลงไปในบีเกอร์ที่มีน้ำมันอยู่ได้เลยครับ
เราต้องจกลงไปครับ
ครับ ทีละก้อนครับ
นะครับ น้ำแข็งครับ
อ่ายกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลย ยกขึ้นอีกครับยกขึ้นระดับอ่าสูงๆเลย
ร้อย
ต้องหมุนด้านหมุนด้านอ่าโอเคหมุนด้านจะใส่มาหาฝั่งนี้ ตอนนี้เป็นยังไงครับ
น้ำแข็งจมอยู่ด้านล่างครับ
อืม
ปกติมันต้องร้อยครับ
มีปกติต้องลอยด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
รู้ไหมครับทำไมถึงไม่ลอยครับ
เพราะอะไรล่ะครับ
เพราะมันว่ายน้ำไม่เป็นครับ
<laughs> ไม่ใช่ มันก้อนอะไร ถ้ามันไม่ลอยนี่แสดงว่ามันก้อนใหญ่หรือก้อนเล็ก
ก้อนเล็กครับผม
มันไม่ลอยนี่ก้อนเล็กใช่ไหม
ก้อนใหญ่
นี่ครับ
น้ำแข็งก้อนน้อย
เราจะเอาก้อนน้อยๆครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ว้าว
ไหนลอยไหมฮะ
ไม่เอาจมนะ
เอามาร้อยอ่ะ
<laughs> เวลาปล่อยเขาต้องปล่อยค่อยๆปล่อยไงครับไม่ได้ปล่อยแรง เออปล่อยน้ำแข็งก็ปล่อยไม่ค่อยปล่อยแรง
คุณหยงปล่อยแรงเกินไปหรือเปล่า
นะครับ
ปล่อยปล่อยบางเหนือพื้นมาเลยอะ
อุ้ย ก้อนนี้ลอยครับของจริงเลย
ลอยหรือจม
ลอย
<laughs>
อยากว่าร้อย
ครับ โอ้ ผมรู้แล้วครับมันอาจจะเป็นที่ผมครับคุณฟิลครับต้องลองแล้วครับอ๋อ
นี่นะครับเราก็จะใส่น้ำแข็งก้อน
ใส่ช้าๆช้าๆเบา
โอเคครับ
ครับ
อุ้ย ก้อนนี้ลอยจริงครับ
ๆมือนิ่งๆไว้นะฮะโอเคลอยแล้ว อ่าแล้วเป็นไงครับ
แล้วก็ รอสักพักครับ
อ่าเราใส่หลายๆก้อนได้ไหมให้มันลอยๆหลายๆก้อนอ่า ใส่ช้า
โอเคครับคุณหยงคุณใส่แรงกิจกรรมของผมผมลืมตั้งทำไม ตอนนี้ไม่ลอยอีกแล้วครับ
ๆกำลังจะหยุดแล้วครับกำลังจะหยุดแล้ว
ตอนนี้
เห็นไหมฮะ มีอะไรเกิดขึ้นครับตอนนี้
ตอนนี้น้ำก็กำลังจะหยดลง
ลุ้นมากเลย
นี่ครับตอนนี้น้ำก็กำลังจะหยดลงครับ นี่ครับน้ำหยดลงแล้วนะครับ เราจึงสรุปผลการทดลองได้ว่านะครับ เมื่อเราใส่น้ำแข็งลงไปในน้ำมันนะครับ โดยที่ใส่น้ำแข็ง ก้อนเล็กๆนะครับถ้าก้อนใหญ่มันจะจมนะครับเมื่อเวลาผ่านไปสักพักนะครับ น้ำแข็งจะละลายกลายเป็นน้ำน้ำที่มีความหนาแน่น มากกว่าน้ำมันนะครับจะดึงน้ำแข็งลงไปด้านล่างนะครับ และเมื่อน้ำที่ละลายหยดออกจากก้อนน้ำแข็งนะครับ น้ำจะตกลงสู่ด้านล่างแต่ก้อนน้ำแข็งที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันจะลอยขึ้นสู่ด้านบนครับปรากฏการณ์นี้เรียกว่าน้ำแข็งเต้นระบำครับ
นะครับการทดลองไซโชว์ของพวกเราก็จบการนำเสนอนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ บ๊ายบาย
ตึงๆไว้นะครับคุณคุณลองตึงครับ นะครับ
เอามาก
โอ้
โอ้โหดูครับทุกคน
น้ำไต่บนเชือกนะครับ
ดูครับโอ้โหน่าทึ่งแค่ไหนอ่ะบ้านน้องๆบ้านน้องๆมีไหมอ่ะแบบนี้ถ้าไม่มีกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ
สุดยอดไปเลย
ครับ